ทีนี้สุดท้ายในประเด็นที่ฝ่ายหญิง ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับการดูแลและฝ่ายชายเนี่ยสมควรจะหย่าแต่ไม่หย่าฟังให้ดีนะหลายคนบอกว่าก็ผู้ชายหย่าได้อย่างเดียวแล้วฉันถ้าเขาไม่นั่นแล้วฉันจะทำยังไงในหลักการศาสนา ให้ทางออกสำหรับผู้หญิงไว้อันนี้นะครับ คืออันที่หนึ่งแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นให้ผู้เกี่ยวข้องทราบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีกอดีที่ดูแลเรื่องนี้ในกรุงเทพนี่ก็มีนะครับสำนักกีฬาก็จะมีผู้ที่ทำหน้าที่นี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเอาเรื่อง ที่เกิดขึ้นเนี่ยแจ้งให้เขาทราบเพื่อขอยกเลิกกับการนิกะห์หรือสถานะของการแต่งงานแล้วเสร็จแล้วผู้ทำหน้าที่นี้เขาจะสอบข้อเท็จจริงก่อน ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง ติดยาจริงไหมเล่นการพนันทุบตีทำร้ายเมียไม่จ่ายนะเพราะก็นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะครับ เมื่อสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายแล้วเขาก็จะหาทางแก้ไขให้แล้วก็ตั้งเงื่อนไขไว้เช่น ถ้าทำร้ายภรรยาอีก ถือว่าขาดกันโดยที่ไม่ต้องหย่า ไปเล่นยาอีกไป เล่นการพนันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาของเราอะนะครับ ถ้าเงื่อนไขมันเกิดขึ้นแล้วเสร็จแล้วทำข้อตกลงร่วมกันนะครับแล้วถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามนั้นไม่เป็นไปตามข้อตกลงมันก็จะถือว่ามีผลบังคับใช้โดยที่ไม่ต้องหย่า นะครับอันนี้คือวิธีการหรือสิ่งที่ศาสนา protect ผู้หญิงเปิดช่องทางไว้ให้กับผู้หญิงนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องทำความเข้าใจตรงกันนะครับ คำเตือนฝ่ายหญิง นะครับยกเลิกการนิกะห์ด้วยตัวเองคือฉันเอาเองเลยแล้วฉันไปบอกเลยว่าเลิกเลยขอยกเลิกนู่นต้องมีคนคอยไก่เกลี่ยคอยเป็นคนกลางให้เรานะครับหรือว่าผู้ที่มีอำนาจเต็ม